สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP สอง ในการไป โอนย้ายรถ Triumph T ร้อยนะ เดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่เขานัดให้ไป เอาทะเบียนเก่าไปเปลี่ยน เป็นทะเบียนใหม่ เนื่องจากย้ายข้ามจังหวัดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกระบวนการว่า มันจะใช้เวลาและมีวิธีการ ยังไงบ้างนะครับ
ยังไงที่จะให้หนูแลกคนเดียวเลยเนี่ย
ครับมาแจ้งย้ายเข้า
เอาของออกมา ของดีก็ต้องควักมันออกมาเลย
ทำอะไรคะ ขอภาษีเอาคิวตรงกลางเส้นสีแดงเส้นแรกนู่นเลยค่ะ
เล่มตัวเนี่ย
ที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมเคยซื้อที่ ที่
หาไอ้เก็บ
ถูกต้องนะครับ
ให้เดินตรงไปเส้นสีแดงเส้นที่สามนะครับรับบัตรคิวได้เลยนะครับ
ไม่เดี๋ยวผมเออผมยังไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนผม
นะ
ตรงไปเลย
เนี่ยไอ้ไปถ่ายบัตรประชาชนชั้นสองนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็ไป
นี่เราก็รอคิว สำหรับช่องรถมอเตอร์ไซค์นะ ไปทะเบียนรอตรวจเอกสาร เราก็ได้เล่มรอตรวจเอกสารก็เดี๋ยวไปรอ กระบวนการ รอต่อคิว
มามาเท่าไหร่สามแสนหรือเปล่าฮะรถอ่ะ
จริงๆผมซื้อไม่ถึงนะครับ
ไม่แต่นี่สามแสนนะ
มานานยัง
อืมมา เขียนตัวเลขตัวหนังสือสามแสน
ผมซื้อมาแค่สองแสนเองทำไมเขาตีราคาสูงอย่างนั้น
ไม่มันเป็นราคากลางของเขา นั่งรอแป๊บ
ถ้าป้ายมันร่วงแบบตัวหนังสือมันจางเนี่ยผมจะขอใหม่ได้ไหมถ้าป้ายเทพอ่ะ อ๋อครับก็คือเอาป้ายเดิมไปแลกที่นู่นใช่ไหม
เอามาติดมาทำไม
ตอนเนี้ยแอร์ผมแอร์ผม แต่แต่ แต่ผมจะถามนิดนึงแต่แค่อาผมแต่อาผมเสียไปละแต่มีใบทุกอย่างนะครับ มีหมดครับก็คือ อะไรนะครับก็จะก็จะรวดโอนด้วยเลยครับแต่ต้องเอารถไปด้วยไหมครับ อ๋อทำเรื่องฝากด่วนได้ใช่ไหมครับ ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วตอนมาต้องมาขอฝากด่วน ต้องมา อะไรนะครับ อ๋อเป็นเป็นลูกแกครับ ใช่
อ่ะรอคิวก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวรอเรียกคิวอีกประมาณ ยี่สิบกว่าคน เออนั่งรอมาเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ คิวตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบหก ตอนนี้สามโมงยี่สิบหก เกือบสองชั่วโมง นานมาก รอกันต่อไป เราจะได้กี่โมงไม่รู้ แต่น่าจะไป สี่โมงครึ่ง ทางราชการ ถึงแล้ว บริการหนึ่งร้อยห้า
นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
แล้วนางก็บอกมาหามันก็งงงอะไรวะ อืม
เชิญหมายเลข
คุณธีรวุฒินะคะ
เอ
ครับ
ศูนย์
วันนี้ต้องย้ายช่องแล้วนะพี่
ห้าแปด เจ็ด ที่ช่องบริการ
สแกนครับ
สองค่ะ
กี่บาทครับพี่
ทีนี้ต้องมีเงินสดให้เจ้าที่สิบบาทค่าคอนสแกนพี่มีไหม ที่เหลือเดี๋ยวเราให้สแกนได้ อ่ะนั่งรอสักครู่ค่ะ
ครับ
เชิญหมายเลข
อ๋อป้ายป้ายพี่เก็บป้ายไว้ก่อนเดี๋ยวให้แลกอีกที่นึง
บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ที่ช่องบริการเจ็ดค่ะ เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ ห้า แปด แปด ที่ช่องบริการ หนึ่ง ค่ะ เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
ตรงนี้แหละพี่ถึงเจ็ดละรอตรงนี้แหละ
นั่งรอใช่ไหมครับพี่
รอตรงนี้แหละ แต่ว่าสวยก็สวยเนาะ
ฮะ
แต่ว่าสวยก็สวย
โอ้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เชิญหมายเลข
โอเคไหม
เอศูนย์ห้า
โอเคไหม
ได้
เก้า
แล้วแต่ดวง
ห้า ที่ช่องบริการสองค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แต่ต้องดวงจับ
อันนี้มันรันรันรันใช่ไหมพี่ อันนี้มันมันรันเองใช่ไหม
ค่ะใช่
อ๋อ
โอ้ยน้องเวียนหัวแล้วตอนนี้ อ่าโอเคค่ะพี่เสร็จแล้วนะ เลขที่ได้คือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสวยงามเนาะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพี่ไปเอาป้ายนะคะที่ช่องเบอร์สามได้เลย
ห้องเบอร์สาม
เอาไปยื่นได้เลยค่ะเอาป้ายเก่าแรกเขาเลยนะเสร็จแล้วพี่
เอานี้ไปแลก โอเคขอบคุณครับ โอเค นี่เราก็ได้เลขใหม่มา เดี๋ยวเอาป้ายเก่าไป แลกคืน ป้ายเก่าไปแลก เราก็จะได้เลขใหม่มา ที่เป็นเลขเก่ากรุงเทพ แล้วเราก็จะได้ เลขใหม่ของเชียงใหม่
เชิญหมายเลข บี ศูนย์ หนึ่ง
ตอนนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ศูนย์ เจ็ด ที่ช่องบริการ สี่ ค่ะ
สาม เก้า ห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าสาม ห้า สองสองแปดศูนย์ อ่าครับ ก็เป็นอันเสร็จ กระบวนการก็ได้เลขเล่มใหม่มา ภาษีก็ เป็น ได้เลขนี้มาเนาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเชียงใหม่ ก็เสร็จกระบวนการขั้นตอนในการมา โอนรถ ย้ายข้ามต่างจังหวัด สองวัน วันที่มาแจ้งย้าย ออกกับย้ายวันนี้ก็มาย้ายเข้าพร้อมรับเล่ม ก็เสร็จสองวันครับ อ่า อี เอ พี ก็เป็นขั้นตอน วันที่มาก็ประมาณวันละสองชั่วโมงประมาณช่วงบ่ายนะ ช่วงเช้าคิดว่าคนน่าจะเยอะ ก็เสร็จกระบวนการ พอดี วันนี้ ครับ